ก็ยังพอมีกุ้งขาวให้ได้ เก็บกินครับ ดักได้ตอนนี้ก็ประมาณ โลนึงครับได้ น้ำในคลองที่หลังจากที่ประตูน้ำพังได้ทำให้น้ำทะเลน้ำเค็มเข้ามานะครับแล้วทำให้ปลาน้ำจืด ต้อง ตายครับลอยผมเสียดายมากเลยครับ เนี่ยดู ปลานิลครับเนี่ย นี่ ไซส์ไม่ใช่เล็กๆนะครับเนี่ยไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ย เขียด กบน้อย สากปลาช่อน ปลานิล ดูครับ เนี่ยความมักง่าย ไม่ดูแลบำรุงรักษาประตูน้ำ แทนที่จะพัฒนาให้เป็นระบบประตูดีๆแต่หลังจากที่มีคนร้องเรียนไปก็ เห็นว่าจะมีการปรับปรุงทำประตูใหม่เป็นประตูเหล็กนะครับประตูกั้นที่ ได้มาตรฐานของชลประทานหรือระบบสากลนะครับ ก็ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วในสำหรับปีนี้ครับ เพราะว่า ปลาก็สูญเสียไปแล้วมันไม่รู้ว่ามันจะกลับมาชุกชุมอีกให้ได้หาอีกไหม นะครับ ผมเสียดายมาก เหนื่อยใจ เดี๋ยวมีเวลาจะไปถ่ายรูปประตูน้ำให้ดูครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าทางหน่วยงานราชการจะเอาแมคโครมาขุด ดินเพื่อมาถมอุดแล้วอุดชั่วคราวครับเห็นว่าจะมีการทำปรับปรุงใหม่ ผมก็ได้แต่หวังว่า หน้าแล้งปีนี้ จะไม่มี ประตูน้ำพังอีกอย่างน้อยในคลองน่าจะมีกุ้งเหลืออยู่บ้าง เดี๋ยวคืนนี้ผมจะลองดักดูนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่า จะมีกุ้งไหม เหนื่อยใจจริง เดี๋ยวนี้ใช้เรือลงเหมือนเดิมครับเราไปสู้กันต่อครับโอเคครับไปลุยเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชม ผมเจอของใหญ่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ สักครู่นะครับ โอ้ ครับตั้งแต่ผมดูมานี่ปลานิลไม่ต่ำกว่า10 โลครับเนี่ยรอยตาย แล้วเนี่ยครับโอ้โหดู ปลาช่อนตัวนี้ เดี๋ยวนะครับผมจะให้ดู นี่ ปลาช่อน ใหญ่มาก ตายเน่าแล้ว โอ้โห ตัวนี้น่าจะประมาณโลครึ่งได้ครับเนี่ย นี่ฮะ อย่างที่ว่าอย่างที่บอกครับว่า ระบบ นิเวศน้ำเค็มปลาน้ำจืดอยู่ไม่ได้ครับ นี่ เห็นกันจะจับเลยเน่าแล้วครับ เอาไว้ ปีหน้าขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิม ขอให้ ประตูน้ำไม่พังอีก มา ดูครับ
ไม่ท่วมถึงเรื่อยๆคืนเนี้ย น้ำไม่ขึ้นอีก
ก็เขาอุดแล้วไง ก็หวังว่าคืนนี้คงจะไม่ ถ้าเกิดแตกมาต้องรีบมาเก็บ เนี่ย เอาโง่มาดักไว้ที่เดิมนะครับ ก็จะลองเอาไฟล่อดูข่าวมาเมื่อคืนเห็นว่าเขาได้9 โลครับกุ้งขาวก็เลย จะลองกลับมาดักดูนะครับ เพราะว่ามีกุ้งขาวที่ยังอยู่น้ำเค็มได้เพราะว่า มันอยู่ได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะครับ ก็สภาพน้ำเค็มเนี่ยกุ้งขาวจะโตเร็วเพราะว่าแร่ธาตุจะเยอะหน่อย แต่ที่ดูเนี่ยปลานิลปลาหมอปลาช่อน ลอยตายเต็มเลย โอเคเดี๋ยวคืนผมเอาไฟมาติดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวให้ดูครับว่า <coughs> จะมีกุ้งเข้าไหม ข่าวเมื่อคืนเขาบอกเขาได้9 โล รู้จริงหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ หลังจากตอนเช้านี้ครับผมก็ได้นำเรือไปกู้ ไอ้โง่ที่ใช้ดักกุ้งมาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในเรือครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้แล้วเดี๋ยวจะเดินนำกุ้งขึ้นมาเทให้ดูนะครับว่าได้เยอะแค่ไหน นี่ครับอ๋อ ก็ยังพอมีกุ้งขาวให้ได้ เก็บกินครับ <laughs> ดักได้ตอนนี้ก็ประมาณ โลนึงครับได้ไม่เยอะ เอ๊ะเขาดักกันยังไงเนาะได้9โล10โล ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่เขาอยู่ใกล้ ติด แม่น้ำมากกว่า ผมอยู่ปลายสายแล้วกุ้งมาไม่ถึงครับ แล้วก็โอเคครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับโอเคครับ